สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับช่องทุกๆวันคือโอกาสกับช่องนี้ครับแล้วก็กับคลิปวันนี้ครับเลขมงคลลาว นะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูครับผมขอฝากคำย้ำเตือนตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับก่อนจะเข้าไปดู เลขมงคลข้างในนะครับผมไม่มีการแจกสูตรนะครับในคลิปคลิปนี้นะไม่มีการคิดคำนวณโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังนะครับด้วยความบันเทิง นะ แล้วก็อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะตัวเลขทุกๆตัวเลขที่ผมขึ้นมาเอาขึ้นมานี้ทำขึ้นมานี้ผมคิดครับคิดขึ้นเองครับด้วยความเขียนส่วนตัวล้วนๆนะฝากกดติดตามไว้ครับจะได้ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมแล้วก็มันคือกำลังใจที่ทำให้ผมอะทำคลิปฟรี ทุกๆวันนี้ครับ อ่ะ เรามาดูมงคลลาวของวันที่สิบสองก่อนจันทร์นะครับเป็นผลนะครับไปอย่างรวดเร็วครับจะได้ รีบไปดูในส่วนของวันนี้วันที่สิบสี่กันนะครับผมให้ดับหนึ่งครับ ตรงกลางนะดับหนึ่งเป็นยังไงบ้างนะเลขเน่าเลขดับมีติดพัฒนาครับส่วนของหลักสิบอย่างเดียวนะครับนะ ส่วนซุปเปอร์ไม่มีหนึ่งเลย นะมีพัฒนาติดหลักสิบอย่างเดียว นะแล้วก็มาดูผลครับศูนย์ห้าหกศูนย์เก้าครับศูนย์ห้าหกศูนย์เก้ามีศูนย์ห้านะครับให้เห็นในส่วนของหลักสิบหลักเอ้ยหลักหลักร้อยกับหลักสิบแล้วก็มีหกใครจับก็ได้ไปและชัดเจนครับห้าหกหกห้าซุปเปอร์ รับก่อน นะครับรับแล้วหนึ่งตัว นะ รับแล้วหนึ่งตัว ขอให้ไลน์นิดนึงนะ โอเค อืม มี ห้ากับหกอ๋อศูนย์ไม่ใช่นะครับโอเค นะ ก็ชัดเจนกันไปแล้วก็ศูนย์เก้าครับ อ่ะมงคลหลักครับ ที่ ผมแจ้งไว้ว่าสามารถที่จะ นำมา ประกบหรือชอบเลขไหนก็จับคู่ได้นะศูนย์เก้าเก้าศูนย์ พัฒนาครับพัฒนาเลขเก้ายังคงมาครับตามคำเรียกร้องนะเลขเก้ายังคงสวยงามอยู่นะเป็น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับไม่มีนะครับไม่มีเลขหนึ่งแล้วก็ผมให้หนึ่งดับไว้ด้วยนะครับซึ่ง ยากมากแล้วก็เป็นไปไม่ได้ครับพัฒนานี่ต้องขออภัยด้วยหลุดนะพัฒนาถือว่าหลุดนะส่วนสามตัวสี่ สอง สาม ห้า เจ็ด สองนะไม่มีอะไรที่ เฉียดฉิวแต่อย่างใด นะ ไปอย่างรวดเร็วครับ เรามาดูวิเคราะห์เลขมงคล ลาว กันครับ อืมประจำวันนี้ครับวันที่ สิบสี่ครับ เดือนเก้าครับ สองห้า หกห้าครับ เลขที่ผมมองว่าเป็นมงคลหลักคือศูนย์ ห้า หกแล้วก็เก้าครับ ศูนย์ ห้า หกและก็เก้าครับ เลขหน้าหรือเลขดับครับ ผมมองเป็นเลขสามครับ อ่ะอีกนิดนึงก่อนครับ แวะนิดนึง มาฮานอยผมลืมตะกี้นี้ว่าจะประกาศผลทีเดียวพร้อมกันฮานอยครับฮานอย อ่ะไปรวดเร็วครับผลของวันที่สิบสามผมให้เน่าดับเพิ่มร้อยมาหลักสามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หนึ่งในส่วนของ วี ไอ พี นะ อ่ะพลาดในส่วนของหนึ่งแต่ได้สามมาแทน นะครับที่เหลือ ไม่มีปัญหาเลย นะครับไม่มีปัญหาเลย นะ แล้วก็ในส่วนของทาง ผลครับเป็นไงบ้างหก สอง แปด สอง ศูนย์อันนี้ตั้งแต่กลางวันก็เรียกเสียงเฮฮากันได้พอสมควรเลยนะครับสองแปดครับแปดสองและสองศูนย์ศูนย์สองมาครบนะครับในส่วนของมงคลหลักผม มาครบครับแล้วก็ถือว่า มาได้จัดจ้านมาก มาได้จัดจ้านมากครับ ใคร เอาสองไป เขาเรียกไงสิบเก้าประตูก็รับทรัพย์ครับรับทรัพย์ครับปกติครับเจ็ด เจ็ด หก สี่ สามครับเจ็ด เจ็ด หก สี่ สามไม่มีนะครับมีสี่มงคลหลักไว้อย่างเดียวนะแล้วก็ในส่วนของเอ่อวิ่งสิบเก้าประตูทั้งหลายนะก็ไม่มี นะ วี ไอ พี ครับหนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สี่ครับหนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สี่ไม่รอช้าครับ ไม่รอช้าครับมงคลหลักสำแดงฤทธิ์อีกแล้ว นะครับ หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สี่ครับ ส่วนของสองตัวก็ ไม่ถึงกับเฉียดครับมีในส่วนของที่น่าสนใจคือแปด หก เก้าครับแปด หกครับจากเลขสอง ที่ผิดพลาดไปเลขหนึ่งก็จะได้โต๊ดนะที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับประมาณนี้สำหรับสามตัวนะอันนี้มีข้อมงคลฮานอยครับ ผมทำไว้แล้วก็ผมทำลงกลุ่ม ผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนดูไว้ครับแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ลงมาใต้กลุ่มได้นะคลิกลิงก์ใต้กลุ่มได้เลยเป็น ลิงก์ฟรีนะผมให้ไว้ฟรีๆเลย ไม่ต้องทำอะไรกดเข้าไปเฉยๆแค่นั้นเองนะครับใครอยากคุยคุยได้ครับอยากอยู่เงียบๆก็ไม่เกี่ยงครับ นะ ผมจะทำฮานอยไว้ให้นะครับ ทุกวันครับ อืม นี่คือ เลขมงคล ฮานอยครับ ไอ้เลขมงคลลาวครับ ประจำวันที่ สิบสี่ ครับผม สำหรับช่องทุกๆวันคือโอกาสครับ แล้วก็ผมอยากให้ทุกคนที่ดูจนถึงวินาทีนี้นะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับ อยากให้เกิดผลดีๆ กับทุกคนที่ดูจบคลิปนี้และบอกต่อ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ เลขมงคลลาวประจำที่ สิบสี่ ช่องทุกๆวันคือโอกาส สวัสดีครับ